สำหรับคนงบน้อยนะคะ วันนี้พามาให้รู้จักกับเจ้าคันนี้ค่ะ Toyota Vios 1.5 ตัวมิดได้เป็นตัวรองท็อปค่ะ มาในราคาพิเศษมาก ๆ เลย 389,000 บาท เป็นรถปี 2020 กับเลขไมล์เพียง 140,000 โลค่ะ เดี๋ยววันนี้นะแอร์มาแนะนำออปชั่นเลยว่าตัวรองท็อปเนี่ยได้อะไรบ้างมาเริ่มดูกันเลยค่ะ คันนี้นะฝากระโปรงเดิมโรงงานเลยนะพี่ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินลักยิ้มเลยเหลี่ยมสันชัดๆ คมๆ แบบนี้เลยนะคะ กระจังด้านหน้านี่พี่เป็นลักษณะรูปตัว Y สีดำนะคะ โลโก้ toyota ตรงกลางนะคะ สีโครเมียมนะคะ ไฟหน้าค่ะ โคมสวยโคมใสไม่แตกไม่ร้าวได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ แล้วก็ได้เป็นโคมเดิมจากโรงงานพร้อมไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัว มีไฟ daytime running light มาให้แล้วนะคะ ตัวนี้นะได้เป็นตัวรองท็อปนะพี่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานเลย กระเถิบมาที่ตัวล้อโอ้โหเงาเงาแบบนี้ได้เป็นล้ออลลอยนะคะ ตัวยางได้เป็นยางดันลอปขอบ 15 สภาพสวยๆ แบบนี้เลยใช้งานกันอีกยาวๆ กระจกบานหน้าพี่ดูเลยจ้ะปั๊ม toyota แบบนี้เลยได้กระจกเดิมจากโรงงานค่ะพรบภาษีนะ บริษัท thorauto จัดการต่อให้เรียบร้อย ติดฟิล์มให้พี่ๆเลยรอบคันนะ พี่ๆใช้งานได้เลยเอาไปนะ มา กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีเทา สีเดียวกับตัวรถแบบนี้พร้อมกับไฟเลี้ยวที่ปลายกระจก คันนี้ได้เป็นระบบพับปรับไฟฟ้าค่ะ คันนี้นะพี่นะรายได้ไม่ต้องเยอะมากนะ ผ่อนได้สบายๆเลย คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 6,000 นิดๆเท่านั้นนะคะดังได้รถสวยขนาดนี้มาดูภายในกัน ได้เบาะหนังสีดำค่ะ สภาพตึงๆ ไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่แตกไม่ร้าวนะ คอนโซลด้านหน้าตัวรองท็อปแบบนี้นะ จะได้เป็นสีดำค่ะ ตัดด้วยสี rose gold เพิ่มความสวยเข้าไปนะคะด้านนี้นี่มีช่องเก็บของแบบนี้นะ สะดวกสบายเลยนะ กว้างด้วยนะคะพาชมโครงสร้างคันนี้นิดหนึ่ง Vios นะคะ โครงสร้างเดิมโรงงานแบบนี้เลย ไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอ เม็ด dot เม็ดอาร์คชัดๆ แน่น ๆ แบบนี้นะคะ นี่พาชมต่อเลยสำหรับหัวน็อต ได้หัวน็อตเดิม โรงงานนะคะ ไม่มีแกะเลยไม่มีขยับไม่มีไขพร้อมกับแผ่นเพจครบๆเลยค่ะ นะใครชอบรถที่อึดถึกทนนะคะ ใช้งานยาวๆนะ ไม่แสนกว่าเนี่ยใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะพี่นะ มาเอา Vios ไปค่ะ นี่ ภายในด้านหลังนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันกับด้านหน้าค่ะ ตัวนี้นะ legroom กว้างนะคะ นั่งสบายมากๆนะพี่ๆข้อดีของ Vios เลยนอกจากอึดถึกทนแล้วนะคะกว้างราคาดีราคาประหยัดด้วย แถมคันนี้ได้เครื่อง1,500ที่ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ มาดูด้านท้ายกันเลยค่ะ ด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายได้เป็นไฟท้าย multi-reflector ค่ะ มีกล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะให้นะคะ ท้ายจุของได้เยอะๆแบบนี้เลยผ้าสักหลาดสวยๆ สภาพใหม่ๆ แบบนี้นะใส่กระเป๋าเดินทาง 2-3 ใบสะดวกเลย สบายเลยนะคะพี่ๆจุได้เยอะๆเลย นี่ยางอะไหล่มีให้นะคะ พร้อมกับตัวยางดันลอปนะ มีอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงให้พี่ๆครบเลย พร้อมใช้งานนะคะบล็อกอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีร่องรอยสนิมนะคะ ไม่ใช่รถจมน้ำมาแน่นอนนะ ดูท้ายนี่นิดหนึ่ง ราคานี้ได้รถโครงสร้างเดิมแบบนี้พี่จ๋าดูหัวน็อตเลย ไม่มีแกะเลยนะ ไม่มีขยับผ้านี่เขาเรียกว่าอะไรผ้าสักหลาด อยู่ในสภาพสมบูรณ์สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะใครพลาดนะเสียดายนะมากๆเลยสำหรับ Vios คันนี้นะคะ มาดูกันต่อสำหรับด้านในนะคะ นี่เดี๋ยวขอขึ้นไปนั่งให้ดูว่า Vios เนี่ยกว้างยังไงนี่พี่จ๋า กว้างๆแบบนี้เลยหนูยืดขาเนี่ยชิวๆแบบนี้เลยนะมีที่เก็บของแบบนี้ด้วยนะ วางแก้วนงแก้วน้ำนะคะนั่งสบายหัวไม่ติดด้วยนะนี่ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อสำหรับตัวฝั่งคนขับค่ะ มาฝั่งคนขับก็กว้างพี่จ๋านี่พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย3ก้านแบบนี้เลยนะสตาร์ทรถชมกันดีกว่า พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 140,000 โลค่ะ หน้าจอกลางคันนี้ได้เป็นระบบ touch screen นะเปลี่ยนภาษาได้นะคะ เดี๋ยวแอร์ขออนุญาตใส่เกียร์ถอยหลังให้ชม นี่มีกล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะแบบนี้เลยนะคะคันนี้ได้เป็นแอร์ออโต้นะ ตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้พร้อมกับเบรกมือแบบสายแบบนี้นะคะ นี่ตัวนี้พี่ ด้านข้างนะ มีนี่สำหรับเปิดปิดกระจกมองข้างพร้อมกับตัวกันลื่นไถลบอกเลยนะว่า Vios อ่ะคุ้มมากๆนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกสักนิดนึงสำหรับโครงสร้างคันนี้ ราคา 389 พี่ได้รถสภาพสวยขนาดนี้นี่ นะคะผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาทพี่จ๋าผ่อนนึกว่าเป็นผ่อนมอเตอร์ไซค์แต่ว่าผ่อน Vios ที่นั่งแล้วไม่เปียกฝนนั่นเองนะพี่ หัวน็อตค่ะ เดิมแท้ไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีไขสติกเกอร์เดิมโรงงานสติกเกอร์ลมยางครบๆแบบนี้เลย มา เดี๋ยวเราไปชมกันต่อสำหรับตัวเครื่องยนต์เลยคันนี้นะคะ Vios นะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะวิ่งทางใกล้ก็ได้ทางไกลก็ได้นะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นรถที่ขึ้นชื่อว่าอึดถึกทนนะดูเครื่องยนต์เลยสภาพเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยน้ำมันรั่วซึมหยดเยิ้มหยดย้อยนะคะ จุดนี้ เบ้าโช้คนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์สภาพสวยนี่นะรอยต่อรอยเม็ดอาร์คนะพี่ชัดๆแน่นๆพร้อมกับสติกเกอร์มอกค่ะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับคานเดิมคานแท้ ไม่ใช่รถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ดูได้เลย บอกเลยว่าคันนี้นะ สวยกริบนะคะฝากระโปรงก็ได้ฝากระโปรงเดิมโรงงานสติกเกอร์เดิมโรงงานแบบนี้ฉนวนกันความร้อนในสภาพสมบูรณ์ปั๊ม toyota แบบนี้เลยนะ ขออนุญาตแจ้งคันนี้อีกทีเนาะ Toyota Vios ตัวนี้เป็นตัว 1.5 มิตรตัวรองท็อป เป็นรถปี 2020 กับเลขไมล์เพียง 140,000 โลค่ะ มาในราคาดีมากๆ 389,000 บาท ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้นะคะ rate ผ่อนคันนี้อยู่ประมาณเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้น รายได้ที่ 13,000 ขึ้นไปนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์คนเดียวได้เลยนะคะ แล้วบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆ เพราะว่าใช้งานอีกยาวๆ ได้รถอึดถึกทนไปใช้งานเลยนะคะ วันนี้นะคะถ้าใครสนใจติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะ